ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 18 เนาะค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้คนน้ำพองสิพาพี่น้องมาย่างโคกค่ะพี่น้อง มาหาสำรวจโคก มาหาสำรวจโคกสวดป่ามื้อนี้ ว่ามันสิมีแนวเป็นตาเอาบ่ค่ะ มื้อนี้ค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนสิไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งไปหาเบิ่งค่ะพี่น้อง เผื่อมันมีแนวเอา <coughs> มาหาสำรวจเบิ่งหลังจากฝนมันตก ฝนตกได้ 4-5 มื้อแล้วค่ะพี่น้อง เผื่อมีแนวเอา มาหาอีหลอกดอกกระเจียวพวกนั้นล่ะค่ะ หาเทื่อมันพ้อเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ พ้อแล้วอีหลอก พ้ออีหลอกเด้ บ่แม่นพ้อเห็ดคือเพิ่นเด้ พ้ออีหลอกค่ะพี่น้องนี่ ภาษาอีสานเนาะค่ะเนาะ เอิ้นว่าอีหลอก แต่ว่าภาษาไทยจะว่าเอิ้นหยังก็บ่รู้ <laughs> นี่ค่ะ บางคนอาจสิเคยกิน บางคนอาจสิบ่เคยกินนี่ มันหัวก็เกิดค่ะ เฮาไป เฮาก็ไปลอก ลอกออก ลอกออกแล้วเฮาก็ไปแกงใส่น้ำยานางใส่หยังค่ะพี่น้องค่ะ นี่ หัวตะเกิดอ่อนๆ อยู่ค่ะนี่ หัวตะมาค่ะพี่น้องค่ะ มาหาสำรวจเบิ่ง ว่าอีหลอกดอกกระเจียวเอาหมดค่ะพี่น้องค่ะ นี่ลำหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ โอ้ ลำนี้ลำบักใหญ่เลย นี่ ลำบักใหญ่งามๆ ค่ะพี่น้อง นี่ เบิ่งเลย ลำบักใหญ่เลย เฮาไปลอก เฮาจะไปแกงใส่เห็ดเผาะยังแซ่บค่ะพี่น้อง แกงใส่เห็ดเผาะ แกงใส่หน่อไม้ โอ้ แซ่บค่ะพี่น้อง มันสิเป็นหวานๆ มันก็แซ่บอยู่นำคนมักดอกว่า บางคนก็กิน บางคนก็บ่กินเนาะค่ะเนาะค่ะ บางคนก็อาจสิเคยกินอยู่ บางคนก็อาจสิบ่เคยกิน ไปแกงใส่อัน หัวก็เกิดก็มีค่ะพี่น้อง หัวก็เกิดอยู่น้อยๆ อยู่ก็มี นี่ค่ะ หัวก็เกิดน้อยๆ อ่อนๆ อยู่ น้อยๆ สิแล้วมันจะอ่อนค่ะพี่น้อง นี่ นี่ลำหนึ่งค่ะพี่น้อง หัวก็เกิดนี่ หัวก็เกิดนี่ อ่อนๆ อยู่นี่ค่ะ ลำใดน้อยเฮาก็บ่เอา เฮาก็หาเลือกเอาค่ะพี่น้องค่ะ หาเลือกเอาลำมันใหญ่ <coughs> พ้ออยู่นี่ มันหัวก็เกิดนี่ค่ะพี่น้อง มันหัวก็เกิด ก็เลยมาหาเลาะเบิ่ง หาจะมีเห็ดนำเนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ว่าเห็ดบ่ทันพ้อดอกค่ะพี่น้อง เห็ดบ่ทันพ้อ พ้อแต่อีหลอกค่ะ เอาอีหลอกไปก่อนค่ะพี่น้อง โคกก็สมบูรณ์อยู่ค่ะ แต่ว่าฝนมันบ่ทันได้ตกค่ะพี่น้อง มันหัวแต่มีฝนหว่างอาทิตย์หว่างหั้นค่ะ หัวแต่มีฝนหว่างอาทิตย์ก่อนนี่ โคกแห้งค่ะพี่น้อง โคกแห้งเลยหัวก็เกิด เห็ดเลยบ่ทันได้เกิด ปกติก็โคกนี่ก็เกิดเห็ดดีเด้ค่ะ โคกนี่เกิดเห็ดดี แต่ว่านี่บ่ทันได้เห็นเห็ด เห็นแต่อีหลอกค่ะพี่น้อง เฮาก็เอาอีหลอกไปก่อนค่ะ นี่ งามงามค่ะพี่น้อง นี่ งามอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะ คนน้ำพองค่ะพี่น้องค่ะ หาเบิ่งอีกก่อนค่ะพี่น้อง ก็เกิดก็พ้อเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ พ้อเรื่อยๆ เฮาเอาไปแกง เฮาก็ไปลอกซะก่อน ลอกแล้วบางคนเขาเจ้าก็สิคั้นเกลือ คั้นเกลือแล้วก็แกงใส่น้ำยานางค่ะพี่น้อง ใส่หน่อไม้ ใส่เห็ดเผาะค่ะ นี่ป่าธรรมชาติค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ